สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมภาพเก่าๆในอดีตที่มีอายุมากกว่า 100 ปี นำมาใส่สีแล้วใช้ประโยชน์ของ AI ทำให้ภาพเหมือนมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ของราชย์ตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2394 กระทั่งสวรรคตในปี พ.ศ. 2411 ภาพถ่ายเมื่อปี พ.ศ. 2409 พระสนมในหลวงรัชกาลที่ 4 จากซ้ายไปขวาคือเจ้าจอมมารดาเขียน เจ้าจอมมารดาวาด และเจ้าจอมมารดาซุน ภาพถ่ายเมื่อปี พ.ศ. 2404 เจ้าจอมมารดาเพ็งและเจ้าจอมมารดาห่วง พระสนมของในหลวงรัชกาลที่ 4 เจ้าจอมมารดาเพ็งหรือสมญาในการแสดงว่าหุ่นเมขลา เป็นนางละครและพระสนมเชื้อสายจีนในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติพระราชธิดาหนึ่งพระองค์ คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้านงคราญอุดมดี สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ ภาพถ่ายราวปี พ.ศ. 2408 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ราวปี พ.ศ. 2417 แยกสี่พระยาถนนเจริญกรุงเมื่อปี พ.ศ. 2463 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวฉายร่วมกันกับเจ้าชายเฮนรี่แห่งปรัสเซีย ในขณะที่เสด็จเยือนพระนครเมื่อปี พ.ศ. 2443 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงประทับรถม้าพระที่นั่งที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีในปี พ.ศ. 2450 พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 5 ในฉลองพระองค์ชุดครุยปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ Doctor of Law นิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์กรุงลอนดอน วันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2450 ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในพระราชพิธีลงสงฆ์รับพระนามาภิไธยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวิชรุณหิตสยามมกุฎราชกุมารบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหน้าพระบรมมหาราชวังตำหนักแพท่าราชวรดิฐในปีพ.ศ. 2430 ภาพของชั้นเรียนในสมัยรัชกาลที่ 5 เดาว่าน่าจะเป็นการเรียนการสอนในวัง ภาพในปีพ.ศ. 2450 เจ้าจอมเอิบในรัชกาลที่ 5 สกุลเดิมบุญนาคเป็นธิดาของเจ้าพระยาสุรพันธ์พิสุทธิ์กับท่านผู้หญิงอูเจ้าจอมเอิบได้ชื่อว่าเป็นเจ้าจอมคนโปรดตลอดรัชกาล เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับหรือเจ้าจอมสดับในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีฝีมือในการปรุงอาหารเป็นที่เลื่องลือและยังเป็นเจ้าตำรับน้ำพริกลงเรือที่ได้รับความนิยมมาจนกระทั่งปัจจุบันเจ้าจอมสดับมีอายุยืนยาวมาจนถึงแผ่นดินรัชกาลที่ 9 และถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2526 สิริอายุได้ 93 ปี นางเอโกะ อินากากิ ภรรยาของนายมันจิโร่ อินากากิ อัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยคนแรก นางเอโกะเคยทูลเกล้าถวายไม้แกะสลักรูปคนแด่รัชกาลที่ 5 โดยรัชกาลที่ 5 มีพระราชกระแสให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงตอบนางเอโกะดังนี้ ขอบใจฉันชอบตุ๊กตานั้นมากจริงๆ แกะดีจริงๆ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอในรัชกาลที่ 5 พระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายในทรงเล่นกล้องถ่ายภาพ ภาพถ่ายราวปีพ.ศ. 2440 การถ่ายแบบของสาวงามชาวสยามในปีพ.ศ. 2423 สมัยรัชกาลที่5 ชายชาวสยาม พระนคร ภาพถ่ายในปี 2407 รถรางไฟฟ้าขณะที่ถูกนำมาใช้แทนรถรางม้า พระนครในปีพ.ศ. 2437 บรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยา พระนครในปีพ.ศ. 2433 เจ้าจอมเอิบและเจ้าจอมเอื้อนบุญนาคในเรือนต้น พระนครในปีพ.ศ. 2450 ภาพของเจ้านายและข้าราชสำนักสำราญพระอริยบทอย่างง่ายๆเมื่อประทับอยู่ณพระราชตำหนักเรือนต้นคณะของเจ้าจอมก๊กออในเรือนครัวพระนครเมื่อปีพ.ศ. 2450 พระยาราชานุประพันธ์ สุดใจบุญนาค ขุนนางรูปงามแห่งรัชกาลที่ 5 ด้วยคุณสมบัติที่ครบครันทั้งฐานะทางบ้าน หน้าตาที่งดงาม และการเป็นนักเรียนนอก ทำให้พระยาราชานุประพันธ์ เป็นที่จับตามองและมีชื่อเสียงในเรื่องสตรีอย่างมาก ภาพถ่ายเมื่อปีพ.ศ. 2407 ภาพเหตุการณ์ขณะที่ช้างต่อกำลังเตรียมจะนำฝูงช้างป่าข้ามแม่น้ำไปพเนียดครองช้าง สังเกตได้ว่าจะมีเรือของชาวบ้านมาชมเหตุการณ์นี้กันเป็นจำนวนมาก พเนียดครองช้างคือสถานที่สำหรับการจับช้างหน้าพระที่นั่ง โดยวิธีการจับช้างหมอช้างจะขี่ช้างต่อ แล้วล่อช้างป่าออกจากนอกพระนครให้เข้ามาในพเนียด จากนั้นก็คัดเฉพาะช้างที่ต้องการไว้ นายกับบ่าวภาพถ่ายเมื่อปีพ.ศ. 2423 หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ